ดูดวงชาวราศีพฤษภพ้นวันที่15กรกฎาคมดวงจะเกิดอะไรขึ้น ครับโดยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก่อนอื่น นะครับผมท่านขอแนะนำให้ท่านพบพระปางปราบมารหรือปางสะดุ้งมารครับบางคนเรียกเหรียญแก้กรรม ครับผมปางสะดุ้งมารครับผมครับสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีอย่าเข้ามาก้ำกายเขาก็มีขอบเขตป้องกันเรื่องราวต่างๆเรื่องราวอย่าง สิ่งไม่ดีมารเข้ามาผจญครับอย่าเข้ามาแล้วถ้าตกตำแหน่งมาดูดวงของหมอซันเป็นไง ครับตกตำแหน่งไพ่เพจหมอซันก็จะบอกว่า เนี่ยไปทำแท้งมาใช่ไหม โอ้อาจารย์ไม่รู้อะ ตามไพ่ ครับผมหมอซันก็จะแนะนำให้คุณไปถวายพระ ทองเหลืองพระองค์ทองเหลืองนะครับผม5นิ้วปางสะดุ้งมารพระไตรจีวรนะครับแก่พระสงฆ์เจ้าและพบเหรียญนี้ไว้เหรียญปางปราบมาร ครับ250บาทส่งฟรี ทักไลน์มา sunny4289เหรียญละ250บาทนะจ๊ะ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานะผมทักไลน์มา sunny4289นะผมดวงชะตานี้เป็นยังไงตกตำแหน่ง The World ก็แปลว่าพ้นวันที่15ดวงชะตาจะตกตำแหน่ง The World ตกตำแหน่งที่ดีปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดร้าวทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวร้ายๆออกไปหมดไปสิ้น ครับผมสิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามาประเดประดังตกตำแหน่ง The World นะผมส่งดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานะผมไม่ดีให้มันรู้ไปครับเทวดาเข้ามาส่งให้แล้ว ได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นถึงแม้เรื่องราวร้ายๆจะเข้ามาโอ้ออกข่าวกันเต็มไปหมดเลย แต่บอกไว้ก่อนดวงนี้จะดี นะครับ แล้วผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดปักหนึ่งไม้เท้าจะมีเกณฑ์ชะตาการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค แล้วผมโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาประเดประดังแต่ยังมีดวงโจรอยู่ในดวงชะตา ครับดวงโจรอยู่ในดวงชะตาก็ต้องระแวดระวังกับคนเข้ามาชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายกับอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไหว ครับเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านรู้สึกฮึกเหิม รู้สึกมีอำนาจรู้สึกจัดหนักจัดเต็ม ครับผมก็ต้องเตรียมตัวยินดีกับมันไม่ใช่มีเงิน10 ล้านยังน่าเศร้าโอ้โห อย่ามีเลยดีกว่าคนแบบนี้ <laughs> มีเงิน100 ล้านโอ้โหน่าเศร้ามีเงินล้านหนึ่งนี่เศร้าสุดๆเลย อาจารย์ล้านหนึ่งมันน้อยไปใช้2 ดีก็หมดซื้อรถคันหนึ่งยังไม่ได้เลย อ๋ออาจารย์บอกล้านหนึ่งมันน้อยไปอย่างนั้นน่าเศร้าครับมันไม่ใช่เรื่องนะผมท่านต้องยินดีกับสิ่งที่ท่านมีก่อนและสิ่งต่างๆมันจะเข้ามาเอง นะผมอำนาจบุญบารมีวาสนาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนี่ต้องดวงแบบนี้ดิครับสิ่งเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น เรื่องราวสิ่งดีๆเข้ามาตกตำแหน่งเดอะสตาร์ส่องแสงบนชะตากรวดน้ำคว่ำขันเลิกคบกันไปเลย รวยแล้วได้ดีแล้วไม่เอาใคร <laughs> ทำนายแบบนี้ดีไหม ดวงนี้ได้ดีแล้วไม่เอาใครถึงเวลาแล้ว <laughs> ไม่ใช่ ครับผมแต่มาตกตำแหน่งเดอะสตาร์ได้ดีแล้วกรวดน้ำคว่ำขันเลิกคบคนไม่ดีไงไอ้คนไม่ดีเอาไปชิวๆไล่มันไปคนไม่ดีอยู่เฉพาะคนดี ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเอเมอรัล ครับผมนักรบกล้าได้กล้าเสียท่านต้องเป็นคนที่กล้าหาญนิดหนึ่งนะ ดวงชะตาคนเราจะมาห่อเหี่ยวชีช้ำกะหล่ำปีไม่เอา ครับผมท่านต้องรู้สึกฮึกเหิมกล้าหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญและเอาจริงเอาจัง ครับผมดวงของท่านดวงตำแหน่งที่ดีแล้ว ครับผมเรื่องราวดีๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นะ ดาบสองคมตีความหมายทันทีว่าท่านอยู่ต่อก็เจ็บไปต่อก็เจ็บเพราะฉะนั้นถ้าเปิดร้านอาหารอยู่บอกอาจารย์ขายไม่ดีเลย ขายต่อไป ไม่มีสิทธิ์เลือกไง ผมจะปิดตอนนี้ดีไหมอาจารย์ปิดยิ่งหนัก เพราะไพ่มันขึ้นอย่างนี้ถ้าตกตำแหน่งไพ่อย่างนี้นะมันจะบอกลุยต่อ ผมอาจจะหนักกว่าเดิมนะอาจารย์ไม่รู้ว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาแปลว่าต้องลุยต่ออยู่ต่อก็เจ็บไม่ลุยต่อก็เจ็บเพราะฉะนั้นไปต่อครับ อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาไม่นานเดี๋ยวจะได้รับข่าวดีอดทนอดกลั้นนิดนึงทำดัดแปลงทำตามเต็มกำลังนะครับตั้งจิตดำรงตนให้มันนะผมใช้ นะผมกรรมฐานนี่แหละนะช่วยได้บอกให้ บอกอาจารย์แกล้งกรรมฐานเนี่ยนะผมโมซันเอามาจากไหนเอามาจากหลวงพ่อจรัญนะ โยมกรรมฐานเนี่ยช่วยได้ ตั้งสติแล้วก็ค่อยๆแก้ไป ครับผมกรรมฐานเนี่ยเอาแก้ความจนได้ ครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านเจอปัญหา10ล้าน100ล้านแสนล้านจักรวาลของท่านกรรมฐานเนี่ยเขาแก้ ผมก็คือตั้งสติเอาง่ายๆนั่งมีสมาธิแล้วอ๋อลุงนี้ทำตั้งนานแล้ว <laughs> ก็แก้แค่ตรงนี้เอง ครับผมมันมองไม่เห็นเนี่ยมารมันมาบัง ไอ้พวกมารมาบัง ครับผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายการประดิษฐ์ประดอยกับปัญหาต่างๆ ครับผมค่อยๆมองค่อยๆแก้ไขแล้วกันเดี๋ยวก็ได้ดีดวงนี้กำลังจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค พระราชาส่งมอบถ้วยทอง ครับผมแปลว่าจะมีโอกาสสิ่งดีๆเกิดความมั่นคง รวยก็ต้องรวยแบบมั่นคงไม่ใช่รวยวันนี้พรุ่งนี้จน <laughs> วันนี้ออเดอร์เข้า10ล้านอาจารย์พรุ่งนี้ ไม่มีออเดอร์ร้องไห้ อะไรก็ไม่รู้ดวงชะตา เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติท่านได้รับครั้งนี้ท่านจะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาบันเดบันดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลดลจิตดลใจการส่งมอบถ้วยทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับฮึกเหิมยัง สู้ยัง สู้ <laughs> สู้ไหม ไม่สู้ก็ตาย สู้ต่อดิ สู้เดี๋ยวก็ได้ขำ ครับผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันกำลังจะเข้ามาขอทำนายว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นงานใหม่แต่เหนื่อยหน่อยไหมเหนื่อยแต่สู้ไหมก็เข้ามาสิคะ เขาก็ต้องพร้อมที่จะไฟไง ผมมันถึงเวลาการบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ไม่กลัวใครหน้าไหน ครับผมไม่กลัวใครแล้ว ครับผมไม่กลัวใครต่อไป ครับผมถือดาบตั้งขึ้นเทวดาถือดาบขออนุญาตถือดาบ ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มไม่กลัวใครที่ไหนต่อไป ผมพร้อมที่จะไฟผมพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีมันต้องอารมณ์แบบนี้นะคนจะประสบความสำเร็จนะครับผมบอกอาจารย์เดี๋ยวไปทำคนอื่นเขาไม่ได้ มันต้องพร้อมที่จะสู้คุณต้อง ก้าวข้ามขั้นไปสู่ความประสบความสำเร็จ ครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา sunny4289 นะครับผมพิมพ์มาเลยการงานการเงินความรักอาจารย์ดูโดยรวมไม่มีคำถามครับถ้าไม่มีคำถามนะครับผม4นาที400บาทนะครับย้ำก่อนนะ คลิปนี้เป็นของท่านคนเดียว ไม่มีคนอื่นดู ครับบางคนกลัวมากครับกลัวจะอาจารย์จะไปเปิดให้คนอื่นดู เปิดให้คนอื่นดูไม่ได้เงินอาจารย์ไม่ทำ <laughs> ทำให้เสียชื่อเสียงหรือยังไงทำให้เสียเงินเสียศักดิ์ศรีอาจารย์นะ ไปเอาเปิดให้ท่านดูเดี๋ยวคลิปส่วนตัวก็คือคลิปส่วนตัวนะครับผมแต่ว่ามันเป็นคลิปขนาดใหญ่เราอาจจะต้องครับผมใช้ผ่าน YouTube ส่งให้กับทางไลน์ให้กับคุณเท่านั้นเองนะครับผมขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับ สวัสดีครับ